ครับ สวัสดีครับ อรุ่งเรืองชาแนล วันนี้เราจะมารีวิวชุดสีคริสตัลกันนะครับ หนึ่งชุดมี สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ จากร้านอรุ่งเรือง Racing Shop นะฮะ ติดต่อทางเพจได้เลยครับ ถ้า ท่านใดสนใจ อ่า เราจะมาดูชิ้นแรกก่อนนะครับ คือหน้ากากหลังนะครับ หน้ากากหลังหนึ่งชิ้น อ่า ชิ้นต่อไป อันนี้ครอบใต้ถังนะครับ อีกหนึ่งชิ้น หน้ากาก หน้ากากที่ใส่ไฟหน้านะครับ อีกหนึ่งชิ้น นี่ฝาปิดแต่ คอนโซลกลาง ครอบโช้คหน้าซ้ายขวานะครับ ปีก บังลมนะครับ ปีกบังลมซ้ายขวา ครับสองชิ้น แล้วก็บังโคลนหน้า อีกหนึ่งชิ้น อันนี้ ฝาข้างนะครับ ฝาข้างท้ายครอบท้ายนะฮะ ฝาครอบท้ายสองชิ้น ซ้ายขวานะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นงานโรงงานนะครับ ผมเพิ่งติดสติกเกอร์ไปเมื่อกี้นี้ จริงๆงานโรงงานจะไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ แต่ทางร้านได้แถมสติกเกอร์ให้ อ่า เรื่องราคาก็ทักแชท ไปถามทางเพจได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้งานสวยครับ สีเดิมนะฮะ สีเดิมคู่ตัวนะครับ ไม่ใช่สีแต่งนะ ครับ สีเดิมคู่ตัวครับ เงาเงา สีเดิมคู่ตัวนะครับ อ่า ตอนนี้มี อ่า ทักสอบถามเพจได้นะครับ ว่ามีสีไหนมั่ง เนี่ยผมจะรีวิวสีแดงนะครับ สีแดงแบบเงาเงานะครับ นี่ตัวนี้ สีเงามากครับ งานสวยครับ ข้างใน อันนี้ด้านในนะครับ ด้านในครับ อ่า พลาสติกก็จะมีหลายเกรดอยู่นะครับ อันนี้ของเขาก็ค่อนข้างสนิทอยู่ งานก็โอเคอยู่ครับ ตาม ตามราคาครับ ราคาไม่แพงมากครับตัวนี้ นี่ครับ สติกเกอร์ก็ติดให้พร้อมนะครับ ติดสติกเกอร์ให้พร้อม นี่ครับ งานก็จะเป็นยังไงฮะ ก็โอเคอยู่นะครับ ราคาไม่แพงครับ สองพัน กว่าบาท ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ รวมส่งครับ นี่ครับ งานสวยอยู่ครับ อ่า ทั้งหมดมี สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ สิบเอ็ด ชิ้น สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ลูกค้าได้ของ สิบเอ็ด ชิ้น ก็คือ ครบทั้งคันนะครับ ขาดฝาปิดท้ายอย่างเดียว ฝาปิดท้ายไม่มีให้นะครับ ตัวที่เป็นดำด้าน อย่างอื่นก็ครบ ไฟหน้าไฟท้ายอะไรก็มี ก็มีจำหน่ายอยู่นะฮะ ทักเพจได้เลยครับ เนี่ยครับ งานสวยครับ งานตัวนี้เป็นงานโรงงานครับ คือสีมันจะสีจะเหมือนของแท้เลยครับสี สีจะเหมือนแท้เลยครับตัวพลาสติกเท่านั้นครับที่ไม่ใช่ของแท้ ตัวพลาสติกไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่สีจะเป็นสีเดียวกับของแท้เลย สีแต่งผมจะไม่มีนะครับสีแต่งจะต้อง สั่งนะครับแต่ราคาจะแพงกว่า สีแต่งน่าจะประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาท ประมาณนี้ฮะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเอ่อคลิปหน้าจะมารีวิว ให้ดูอีกนะครับ ว่า ติดตามไว้นะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรให้ลูกค้าดู ก็ อันนี้ให้ดูชุดชุดสีคริสตัลนะครับ ชุดสีคริสตัล รุ่นอื่นก็สอบถามมาได้นะครับ รุ่นอื่นสอบถามมาได้ทักเพจมาได้เลยครับอ.รุ่งเรือง Racing Shop ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม